สวัสดีค่ะ พบกับน้องคนเดิมนะคะ เพิ่มเติมคือความอร่อยค่ะวันนี้จะทำเมนูบ้านๆเป็นเมนูผัดกระเพรากุ้งนะคะ อันนี้เราใช้เป็นกุ้งลายเสือนะคะท่านผู้ชม อันดับแรกเราก็มาแกะกุ้งกันก่อน เราแกะกุ้งแล้วเราก็อย่าลืมเอาขี้กุ้งที่มันอยู่ตรงหลังออกด้วยนะคะท่านผู้ชมค่ะ แกะออกแล้วเราก็ผ่าขี้กุ้งออกที่มันอยู่ข้างหลัง เพื่อความอร่อย ดึงออกแบบนี้ เรียบร้อย พอเราเตรียมเสร็จแล้วก็มาตั้งกระทะใส่น้ำมันพืชลงไป เรามาทอดไข่ดาวก่อนนะคะท่านผู้ชมในอันดับแรก เสร็จแล้วก็ใส่จาน รอผัดกะเพราเสร็จ ต่อไปเรามาจะผัดกะเพราแล้ว พริกกระเทียม ที่เราตำไว้ใส่ลงไปแบบนี้เลยค่ะ แล้วเราก็ผัดให้มันกลิ่นตลบอบอวนทั่วบ้านไปเลย ต่อไปเราก็ใส่กุ้งลายเสือ แล้วเราก็ผัดให้มันเข้ากัน ให้กุ้งมันสุกนะคะท่านผู้ชม
That's right.
กลับไปกลับมากลับมากลับไป
Wow,
กลับมา กลับไป กลับไปสิ กลับไปสิ อย่ากลับมาสิ เราก็ผัดไปนะคะ เสร็จแล้วเราก็มาปรุงด้วยซีอิ๊วขาว น้ำมันหอย น้ำตาลทราย แล้วตบท้ายด้วยใบกะเพรา คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ เพราะว่ากุ้งมันสุกหมดแล้วนะคะ แล้วก็ผัดกะเพราให้มันสุก ผัดเข้าไปค่ะ
Got some red beans and rice.
ผัดไปแบบนี้เลย เป็นเมนูง่ายๆนะคะ
Pie for you.
ทำได้แบบง่ายๆมากเลย
Take it on home.
กินกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ อร่อยมาก
Yeah, play that piano.
แล้วก็ผัดไปให้ทุกอย่างมันเข้ากัน เสร็จแล้วเราก็มาเตรียมใส่จาน ใส่จานแบบนี้
Holy cat.
แล้วก็ตักใส่จานอีก
Oh, bless my soul.
เป็นผัดกะเพรากุ้งที่น่ากินมาก
A whole lot of good music.
โอ้โห ใครชอบผัดกะเพรานี่แนะนำเลยนะคะ
Y'all be good now. You hear?
นี่ ผัดกะเพรากุ้งไข่ดาว แซ่บค่ะ เมนูของโปรดใครผัดกะเพรา ไปทำตามจัดไปค่ะท่านผู้ชม